สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราจะมานำเสนอศิลปะในยุคชวากัน โดยศิลปะชวานั้นเกิดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศอินโดนีเซียเป็นหมู่เกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ประกอบด้วยหมู่เกาะสำคัญได้แก่ หมู่เกาะซุนดาใหญ่ หมู่เกาะซุนดาน้อย และหมู่เกาะอื่นๆ หมู่เกาะซุนดาใหญ่ได้แก่เกาะสุมาตราและเกาะชวา ศิลปวัฒนธรรมอินเดียภายใต้ศาสนาฮินดูและพุทธมหายานได้เข้ามามีบทบาทอยู่ที่เกาะสุมาตราและเกาะชวา อิทธิพลวัฒนธรรมจากอินเดียไม่ชัดเจนมากนัก เกาะชวาเป็นเกาะที่มีรูปทรงในแนวยาว มีภูเขาสูงเป็นแกนกลาง ซึ่งหลายแห่งเป็นภูเขาไฟ ภูเขาสำคัญ เช่น ภูเขาไฟเมรา ซึ่งพื้นที่ของศิลปะชวาภาคกลางได้ตั้งอยู่โดยรอบภูเขาไฟลูกนี้ การแบ่งยุคสมัยศิลปะในประเทศอินโดนีเซียโดยสังเขป ศิลปะในประเทศอินโดนีเซียภายใต้วัฒนธรรมฮินดูพุทธนั้นสามารถแบ่งออกได้เป็น ศิลปะชวาภาคกลาง พุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 ศิลปะชวาภาคกลางตะวันออก พุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 20 ศิลปะชวาภาคกลางในเกาะชวานั้น ศิลปะอินเดียได้เข้ามามีบทบาทตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 โดยมีศูนย์กลางสำคัญอยู่แถบชวาภาคกลาง แถบเมืองยอกกาการ์ตา แถบเมืองมาเกลง เมืองโวโนโซโบ และเมืองโซโล โดยได้รับอุปถัมภ์จากสองราชวงศ์คือ ราชวงศ์สัญชัย หรือ มาตารามผู้นับถือศาสนาฮินดู และราชวงศ์ไฮเลนส์ผู้นับถือพุทธศาสนามหายาน ศิลปะชวาภาคกลางสามารถแบ่งออกได้เป็น 3 ระยะย่อยๆ คือ ศิลปะชวาภาคกลางตอนต้น ตอนกลาง และตอนปลาย ทั้งนี้เรามาลงลึกในศิลปะชวาในแต่ละช่วงเวลากัน
ศิลปะชวาภาคกลางตอนต้น ที่ราบสูงเตียง ตั้งอยู่ใกล้เมืองโวโนโซโบ สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 2,000 เมตร บนที่ราบสูงแห่งนี้ปรากฏจันทิขนาดเล็กกลุ่มหนึ่ง ซึ่งถือเป็นจันทิที่เก่าแก่ที่สุดในศิลปะชวา สร้างขึ้นโดยราชวงศ์มะละตะรามของพระเจ้าสัญชัย ผู้นับถือศาสนาฮินดูในพุทธศตวรรษที่ 14 ชื่อของจันทิบนที่ราบสูงเตียงนี้ ล้วนแต่ตั้งขึ้นตามตัวละครมหากาพย์มหาภารตะ เพื่ออุทิศให้กับพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เช่น พระศิวะ จันทิอรชุน แม้ว่าจันทิอรชุนจะเป็นจันทิขนาดเล็กที่มีรูปแบบเรียบง่ายก็ตาม แต่จันทิแห่งนี้กลับเป็นตัวอย่างสถาปัตยกรรมในศิลปะชวาภาคกลางตอนต้นที่ดีที่สุด ชั้นหลังคาประกอบด้วยเรือนธาตุจำลองซ้อนขึ้นเป็นขั้นบันได กึ่งกลางของเรือนธาตุจำลองมีซุ้มจระนำขนาดเล็ก ศิลปะชวาภาคกลาง ศิลปะชวาภาคกลางตอนกลางที่งดงามด้วยภาพสลักพระโพธิสัตว์ องค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมของจันทิเมนดุต จันทิเมนดุตสร้างขึ้นในช่วงพระพุทธศตวรรษที่ 14 สร้างขึ้นในพระพุทธศาสนามหายาน โดยสร้างขึ้นในระยะเดียวกันกับบุโรพุทโธ จันทิเมนดุขนาดใหญ่ขึ้นกว่าจันทิบนที่ราบสูงเตียน และตั้งอยู่บนฐานสองชั้น ชั้นล่างเป็นฐานประทักษิณ ส่วนด้านบนเป็นฐานบัวรองรับเรือนธาตุ ส่วนเรือนธาตุมีการแบ่งออกเป็นเช่นเดียวกันกับจันทิที่ราบสูงเตียน อย่างไรก็ตาม ทั้งสองเกศประธานและเกศมุมมีการสลักภาพพระโพธิสัตว์ ซึ่งประกอบด้วยเรือนธาตุจำลองซ้อนชั้น ประดับสถูปิกะหรือเจดีย์จำลอง โดยประดับตลอดแนวชั้นหลังคา อนึ่งการประดับเช่นนี้ไม่เคยปรากฏมาก่อนในศิลปะอินเดียใต้ จึงถือเป็นลักษณะเฉพาะของศิลปะชวาอย่างแท้จริง ศิลปะชวาภาคกลางตอนปลาย ในระยะนี้ศูนย์กลางศิลปกรรมได้ย้ายบริเวณแถบแม่น้ำโอปักซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณยอกยาการ์ตากลับเมืองโซโล ซึ่งสร้างขึ้นในราชวงศ์ไศเลนทร์ซึ่งนับถือพุทธศาสนา ต่อมาราชวงศ์สัชชัยหรือมาตารามซึ่งนับถือศาสนาฮินดูได้มีอำนาจมากขึ้น และสร้างจันทิปารัมบานัน อันเป็นจันทิที่ศาสนาฮินดูให้ความสำคัญที่สุด จันทิกระสัน จันทิกระสันเป็นลักษณะกากบาทซึ่งมีแผนผังห้าห้อง อนึ่งผังห้าห้องนี้คล้ายคลึงกับมณฑลหรือแผนผังการจำลองจักรวาลในพระพุทธศาสนาลัทธิมหายานในประเทศอินเดีย แผนผังแบบนี้เกิดขึ้นครั้งแรกที่ศาสนสถานที่ปรามปุระในศิลปะประตอนต้น
ศิลปะชวาภาคตะวันออก ในพุทธศตวรรษที่ 16 ศูนย์กลางของเกาะชวาได้ย้ายจากชวาภาคกลางไปยังชวาภาคตะวันออก เช่น แถบเมืองมาลัง เมืองบลิตา และเมืองตรูลัน ซึ่งตั้งอยู่โดยรอบเขาเปนังกุงัน เป็นต้น ในระยะนี้อิทธิพลศิลปะอินเดียก็ได้เสื่อมลง และจากนั้นความเป็นพื้นเมืองจึงได้เข้ามาแทนที่มากขึ้นเรื่อยๆ และในเวลาต่อมาศาสนาฮินดูและพุทธเองซึ่งเคยเจริญรุ่งเรืองมาแล้วตั้งแต่สมัยชวาภาคกลาง ก็ได้ผสมผสานจนกลายเป็นศาสนาพื้นเมืองแบบชวาตะวันออก ส่วนลัทธิเทวราชานั้นได้กลายเป็นลัทธิที่เจริญขึ้นสูงสุด เป็นลัทธิที่เชื่อว่ากษัตริย์หรือพระราชินีเมื่อสวรรคตแล้วจะกลับไปรวมกับเทพเจ้า ทำให้เทวาลัยในระยะนี้ส่วนมากสร้างขึ้นตามความเชื่อดังกล่าว ตัวอย่างของเทวาลัยที่สร้างขึ้นตามลัทธิเทวราชา ยกตัวอย่างเช่น น้ำพุเบลาหัน ซึ่งสร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับพระเจ้าไอลังคะ ผู้กลับไปรวมกับพระวิษณุ ภายหลังการสวรรคตแล้วจันทิดังกล่าวยังแสดงให้เห็นถึงลัทธิการบูชาภูเขา และความเชื่อเรื่องการอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์ ส่วนในสมัยราชวงศ์สิงหาสาลีและมัชปาหิต ได้เกิดเทวาลัยที่สร้างขึ้นสำหรับพิธีสารทอันเป็นพิธีอุทิศให้บรรพบุรุษ สร้างขึ้นภายหลังการสิ้นพระชนม์ของกษัตริย์ 12 ปี เป็นเทวาลัยเพื่อการสมมุติว่ากษัตริย์ได้กลับไปรวมกับเทพเจ้าแล้ว เทวาลัยในระยะนี้มีขนาดเล็กลงและมีความซับซ้อนน้อยกว่าศิลปะชวาภาคกลางตอนปลายมาก โดยเฉพาะยอดวิมานที่ไม่มีการใช้สถูปิกะในการประดับเรือนธาตุจำลองแล้ว เหลือแต่เพียงเสาติดผนังแต่ก็มีลักษณะหลายประการที่ต่อมาจะพัฒนากลายเป็นเทวาลัยในศิลปะบาหลี ตัวอย่างของเทวาลัยในระยะนี้ เช่น จันทิกิดาน จันทิจาโก จันทิสิงหาสาลี จันทิจาวี จันทิปนตวัน เป็นต้น จันทิกิดาน จันทิกิดานเป็นสถานที่ฝังพระอัฐของพระเจ้าอนุปดีแห่งราชวงศ์สิงหาสาลี ซึ่งสวรรคตในปี พ.ศ. 1791 เนื่องจากการสวรรคตกับพิธีสารทที่อุทิศเทวาลัยนั้นต้องห่างกัน 12 ปีเสมอ เทวาลัยหลังนี้จึงควรสร้างเสร็จในปี พ.ศ. 1803 อนึ่ง การหันหน้าไปทางทิศตะวันตกของจันทิแห่งนี้อาจเกี่ยวข้องกับคติความตายอีกด้วย จันทิแห่งนี้จึงถือเป็นตัวอย่างจันทิที่สร้างขึ้นตามลัทธิเทวราชาสมัยราชวงศ์สิงหาสาลีได้ดีที่สุดอีกแห่งหนึ่ง โดยสร้างขึ้นเพื่อสถาปนาพระเจ้าอนุปดีให้เป็นพระศิวะ จันทิแห่งนี้มีรูปแบบโดยทั่วไปของศิลปะชวาภาคตะวันออก กล่าวคือ เป็นจันทิขนาดเล็กที่มีห้องครรภคฤหะเพียงห้องเดียวตั้งอยู่ บุโรพุทโธ เป็นสถูปทางพุทธศาสนาที่ใหญ่ที่สุดในศิลปะชวา สร้างขึ้นโดยราชวงศ์ไศเลนทร์ซึ่งนับถือพุทธศาสนามหายานในพุทธศตวรรษที่ 14 เป็นสถูปแห่งการจำลองจักรวาลในพุทธศาสนามหายานที่ซับซ้อนที่สุด สถูปแห่งนี้อาจสร้างขึ้นในระยะเดียวกับจันทิเมนดุตและจันทิปวนซึ่งตั้งอยู่ใกล้กัน องค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมของบุโรพุทโธอาจแบ่งออกได้เป็นสามส่วนหลัก อันได้แก่ ฐานด้านล่างสุด ฐานสี่เหลี่ยมเพิ่มมุมที่มีทางประทักษิณ และฐานกลมด้านบนซึ่งรองรับสถูป